สำหรับใครที่สนใจรถตู้นะคะ วันนี้เรามีตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนู้นเลย เพชรยนต์จัดมาให้จุกๆแล้วนะคะสำหรับคนที่อยากใช้รถตู้ในครอบครัวนะคะ หรือว่าเอาไปใช้กับธุรกิจตัวเอง ขอให้เฮงๆปังๆไปเลย มีตอบทุกโจทย์แน่นอน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ลูกรีวิวกลับมาแล้ว
เย้วันนี้เรามีอะไรดีๆมาบอกอีกแล้วลูก
วันนี้นะคะเรามากับโจทย์พิเศษนะคะ ที่อาจจะไม่ตรงจุดบ้างเป็นบางอย่างนะคะ แต่บอกเลยของเราเยอะมากนะคะ
เยอะ มาก ค่ะเพราะเราขึ้นชื่อมากนะคะ เรื่องรถตู้นะคะ เพชรยนต์เนี่ยมีอันดับมีเยอะมากๆติดอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะคะเรามีทั้งแบบหน้าสั้นหน้ายาวนะคะ
ค่ะ
มี
สี
ทั้งเกียร์ออโต้
ตัวแต่ง VIP
มีแต่ง VIP ด้วยมีทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้นะคะใครสนใจรถตู้ที่จะเอาไว้ใช้ในครอบครัวใหญ่นะคะ หรือว่าเอาไปใช้ในทางธุรกิจนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเลยดีกว่า
ค่ะ
เราเริ่มจากหน้ายาวเลยดีกว่าไหม
ใช่เลย ได้เลย ตู้ทึบขนของเราก็มี คือมันมีเยอะมากๆสีขาว
ใช่ใช่
สีบรอนซ์เงินนะคะ มีหมดนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่อยากจะบอกนะ ตอนนี้อยู่ตรงนี้ประมาณ 20 คัน แต่ความจริงมันมีเยอะกว่านี้อีกนะคะ
ใช่ มัน
เพราะว่าที่จอดไม่พอแล้ว
ตรงนี้มัน คือที่จอดตรงนี้ก็คือ limit ได้อยู่ประมาณสัก200กว่าคันถ้าบริเวณนี้นะคะ
นะคะ ค่ะ
ก็บางทีเราไปไว้สาขา2ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ไปไว้ที่โรงเก็บด้วยอะไรเงี้ยด้วยความที่มันแน่นมากๆนะคะอ่ะ
ใช่เลย แล้วอย่างที่แม่ลูกแจ้งไปนะคะ ที่บอกว่าอาจจะไม่ตรงโจทย์บางคนบ้าง เราขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องสเปค นะคะ เพราะฉะนั้นนะ
แม่นมากสเปคแม่นมากนะคะ
<laughs> อยู่กับเราจนจบคลิปหน่อยนะคะ วันนี้ไปกันเลยคันแรก
ปกติ ตอนนี้พอเป็นรถตู้หน้ายาวเนี่ยเครื่องเขาจะพัฒนาขึ้นมาแล้วนะคะจากแต่ก่อนเนี่ยเครื่อง
<laughs> ค่ะ เหลือ 2.8 เนาะ
3,000 ตอนนี้จะเป็นเครื่อง 2.8 เอาคันนี้ยังไงบ้างลูกราคา
ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ COMMUTER 2.8 หน้ายาวนะคะ เป็นตัวปี 2019 นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 114,000 โลนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 1,200,000 บาทค่ะ อ้าวไปทางนู้นแล้วนะ
ขิงขา
คุณแม่ไปทางนู้นแล้วนะไป
น้องขิงขาตัวนี้เป็นตัวแต่ง
ขา
VIP นะคะลูก
โอ้ โอเคก็เข้าใจกับราคาเขานะคะ
นี่เข้ามาดูก่อน ค่ะเขาแต่งมาเรียบร้อยหมดถ้าใครสนใจคันนี้
ค่ะ
ว่าทำไมมันราคาสูงใช่ไหมคะตะกี้ถ้าล้านสอง
อ๋อเปิดมาตกใจเลยไหมอ่ะ
ล้านสองป่ะคะเมื่อกี้ราคา1.2
ถูกต้องค่ะ
ล้านด้วย
โอ้ยดูไฟข้างหลังหน่อยได้ไหมคะ
อ้าว
ขออนุญาตค่ะ
ปกติชุดแต่งพวกนี้นะคะก็ราคาไม่ถูกนะคะ
เป็นแสนอะ
ก็เป็นแสนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยได้ครบจบเอาไปทำงานได้เลย
แล้วคือได้เป็นเบาะหนังมาเรียบร้อย เบาะหนังใหญ่ด้วยนะ
โอ้ที่ประเด็นคือเป็นเกียร์ออโต้ด้วย
คือ ถูกต้อง คือซื้อไปแล้วจบ ไม่ต้องเสียเวลาไปแต่งเพิ่ม รออีกเดือนนึงกว่าจะได้ใช้รถนะคะ
ใช่
คันนี้มาจบแน่นอน มีม่าน มีอะไรทุกอย่าง
มี ทุกอย่างครบหมดแล้วมีจอทีวีด้วยนะคะ
หลังคาทำสวยหมดแล้วนะคะ ถูกต้อง
คือบ้านที่บ้านเราอะค่ะมี มีผู้สูงอายุอยู่อายุ 80 กว่าแล้ว
ค่ะ
พอมานั่งรถตู้เนี่ยรู้สึกว่าสะดวกสบายในการขึ้นลงมากๆนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะที่บ้านเนี่ยเราใช้ไอ้โตโยต้าปาโดนะคะ
ม่าน ค่ะ
ขึ้นลงค่อนข้างสูงก็จะยากนิดนึง แต่พอมาเป็นตัวรถตู้เนี่ยขึ้นลงง่าย แล้วก็นั่งสบายมากๆนะคะ
ค่ะ
เบาะพวกเนี้ยปรับได้หมดนะขิงเนี่ย
ค่ะ
เบาะพวกเนี้ยสมมติว่าเราไปไกลๆเนาะเราอยากจะปรับแบบ เฮ้ยฉันเหนื่อยฉันอยากจะนอนโอ้โหดูดิ
โอ้
เฮ้ยดูดิ
โอ้โห
ดูดิปรับนอนสบายมากอ่ะโอเคเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดีกว่า รถครอบครัวอ่ะคุณแม่ว่า
ใช่เลยอุ้ยคุณแม่ข้างๆเขาก็แต่งเป็นลาย
ดีมาก
Kevlar อะไร Kevlar ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะด้วยความที่แม่ลูกเนี่ยค่อนข้างแม่นสเปคพอสมควรอ่ะ
ใช่ใช่
โอเค
ไปอีกคันหนึ่งได้เลยลูก
อย่าเพิ่งปิดคลิปไปนะคะสำหรับคันแรกนะคะเป็นตัวแต่ง VIP ราคา 1,200,000 นะคะอยากให้ดูจนจบเพราะว่าความจริงรถตู้เนี่ยเรามีเริ่มต้นตั้งแต่ 600,000 กว่าบาทเลย
ใช่
นะคะอ่ะไปกันต่อที่
พอวันนี้เป็นตัว
หน้ายาวแล้ว
แต่ง VIP แล้ว
VIP ด้วยคือครบที่สุด
มีอยู่แค่คันเดียวในร้านจริงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็น่าใช้มากๆนะคะด้วยความที่ซื้อไปแล้วไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะคะ
ค่ะ ถูกต้องอ่ะคุณแม่คันถัดไปเป็นไงคะ
พอมา คันถัดไปโอ้โหแม่ก็เตี้ยนิดนึงเดี๋ยวคันถัดไปนะคะ เป็นตัว 2019 เหมือนกัน ราคา 990,000 นะคะไม่อยู่ไม่ประมาณ 190,000
ค่ะ
ค่ะ เป็นรถแบบไม่ใช่รถเขาเรียกว่าไม่ใช่รถรับจ้างมานะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นรถนี่แหละเป็นรถบุคคลธรรมดานี่แหละไม่ได้เป็นรถรับเป็นรถเหมาวิ่งวินอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ
ค่ะ ใช่
ที่เพชรยนต์ไม่มี
ก็สำหรับคนที่ไม่สบายใจนะคะรถเราทุกคันนะคะมีเล่มไม่ชำรุดไม่สูญหายนะคะ
อือฮึ
สามารถดูได้เลยว่าประวัติของเจ้าของคนเก่านะคะเป็นใครเป็นบริษัทอะไรหรือเป็นบุคคลคนไหนนะคะก็สามารถตรวจสอบได้ชัดเจนเลยอ่ะไปกันต่อ
ลองมาดูคันนี้สิ โอเคคันนี้ก็เป็นบางคนเขาเรียกกันง่ายๆก็คือรถตู้หน้ายาวนะคะ
ค่ะ
เบาะได้เป็นเบาะ3แถวนะคะเป็นเบาะหนังใหญ่นะคะแล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะคันนี้อยู่ที่ 990,000 นะคะ
ค่ะ
ถือว่าเขาออกแบบสีอะไรทุกอย่างเข้ากับตัวรถหมดเลยนะคะเขากรุผนังมาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะเนี่ยค่ะผนังเนี่ยบุเป็นหนังหมดเลยนะคะถือว่าก็พร้อมใช้งานเหมือนกันคือ
ค่ะ อืมม่านรอบคันเนาะ
ถ้าเป็นรถอย่างเงี้ย รถอย่างนี้สามารถที่เอาไปใช้แบบว่ารับส่งพนักงานได้นะคะรับส่งนักเรียนได้ด้วยความที่เขาเป็นเบาะที่ยังนั่งสบายคือเป็นเบาะหนังใหญ่อะค่ะ
ค่ะ
คือถือว่านั่งสบายเลยนะคะแล้วก็ พวกเนี้ย
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะคะพวก เขาเรียกว่าสตูใช่ไหมคะสตูเนี่ยหลังเนี่ยก็ยังดูสภาพดีทุกอย่างที่วางแก้วม่านทุกอย่างก็สมบูรณ์แบบราคาอยู่ที่
ค่ะ
990,000 นะคะถือว่าน่าใช้อีกตัวหนึ่งเหมือนกัน
อืม
อ่ะแล้วมีถัดไปไหมคะลูก
มีสิคะมันมีเยอะมากเลยอ่ะ
มันเยอะมากจนเดี๋ยวเราเอาดูเป็นตัวอย่างคือตะกี้เนี่ยตัวอย่างของรถ
ค่ะ VIP
VIP อันนี้ก็ตัวอย่างของหน้ายาวหน้ายาวแล้วก็
ค่ะ รถเบาะ หน้ายาวเบาะหนัง4แถวนะ
เบาะหนัง3แถวจากคันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะเบาะหนัง3แถวค่ะเบาะหนังใหญ่3แถวนะคะ
โอเค ค่ะ ขอโทษที่ค่ะสายตา ไปกันต่อ
ไปกันต่อค่ะโน
หา เธอ อ๋อ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันต่อเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นหน้ายาวเหมือนกันนะคะ
คันนี้เป็นยังไงบ้างคะลูก
ปี 2019 นะคะ คันนี้ได้เลขไมล์ 150,000 โลนะคะ เกียร์เป็นอะไรเอ่ยคุณแม่ เป็นตัวธรรมดาหรือเป็นออโต้คะ
คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ
อ๋อเกียร์ออโต้แล้วโอเค สมเหตุสมผลคันนี้นะคะ ราคา 1,100,000 บาทค่ะ
1,100,000ก็แพงกว่าตัวเกียร์ธรรมดา
200,000 เอ้ยไม่ถึง 100,000
เป็น ประมาณ 60,000 5-6 หมื่น อันนี้ 1,100,000
1,100,000 อ๋อ อันนั้น 9 ล้าน9เอ้ยนั่น 990,000
ก็190,000ก็ประมาณ100,000ก็แพงกว่ากันมา 100,000แต่ว่าการตกแต่งภายในคล้ายๆกันเลยนะคะก็เป็น
ใช่ค่ะ 100,000 ค่ะ เบาะหนัง
เบาะหนัง 3แถวเบาะหนังใหญ่นะคะ
ค่ะ
ก็ ดูสะอาดนะคะดูใหม่นะคะถือว่า ยังเนี๊ยบมากๆพวกม่านเมินอะไรพวกนี้ดูสภาพพร้อมใช้งานนะคะ
ค่ะ
คือถ้าใครไม่คิดว่าจะไปแต่ง VIP เนี่ย
อืม
คือคิดว่าแค่นี้พอต่อการความต้องการในการใช้งานแล้วก็ถือว่า
อืม
โอเคนะคะสำหรับคันนี้เพราะว่าตอนนี้รถป้ายแดงหายากมากนะคะ
ค่ะ
รถป้ายแดงหายากมากเพราะฉะนั้นน่ะ
คือรถป้ายแดงหลายๆคนที่ได้คุยกับทางลูกค้านะคะจองนานหรือถึงจองแล้วนะคะ
ต้องจองนาน
ก็ต้องเอาไปทำเบาะหนังเองต่ออีก นะคะ
คันนี้ได้เบาะหนังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ทุกหลายๆคันของเราก็คือได้เบาะหนังมาแล้วคันนี้ขออนุญาตนะคะจองแล
อ๋อคันนี้ติด คันนี้ขออนุญาตข้ามก่อนจ้องแล้วแล้วก็คันสีขาวเอาเผื่อใครชอบสีขาวอยากดูว่าเอ้ยภายในเขาเป็นยังไงบ้าง
ว ค่ะ อืม อ่ะ
เราจะไม่ได้เปิดห้องเครื่องหรืออะไรให้ดูนะคะเพราะว่า
สำหรับ คันนี้
เวลาเราเปิดสต็อกเนี่ยคือรถเยอะมากพอ
ค่ะ
เขาเรียกว่าอัปเดตสต็อกพอมันเยอะมากเราก็จะไม่มีเวลาที่จะมาเปิดอะไรให้เยอะแต่อยากให้เห็นเยอะๆว่าเรามีอะไรบ้าง
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ใช่ๆๆเพราะว่าเหมือนรถตู้เนี่ยเราไม่ได้อัปเดตสต็อกมาเกือบ3เดือนแล้วเนาะ
ใช
อัน่นี้ก็ขอพา ท่องสเปคคร่าวๆนิดนึงนะคะสำหรับตัว COMMUTER หน้ายาวปี 2021 คันนี้นะคะคุณแม่เลขไมล์เขาไม่ถึงแสนด้วยนะอยู่ที่ประมาณ 90,000 กว่าโลนะคะถือว่าใครเนี่ยอยากได้รถตู้ที่ซื้อไปแล้วสบายใจส่วนตัวนะคะคือใช้ได้อีกยาวๆเลขไมล์น้อยเกียร์ออโต้ปี
นี่เกียร์ออโต้ด้วย
2021 หลักหมื่นนะคะก็คือคันนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอน
ใครเอาไว้ใช้ในครอบครัวใหญ่อ่ะ
ค่ะอันนี้เหมาะกับครอบครัวเนาะ
คุณแม่ว่าเหมาะมากๆด้วยความที่ราคาเท่าไหร่นะคะคันนี้
คันนี้ราคานะคะย้ำอีกที 1,170,000 บาทค่ะ
1,170,000คุณแม่ว่าดีกว่าไปซื้อรถครอบครัวนะเพราะรถครอบครัวได้แค่7ที่นั่งแต่อันนี้ได้ถึงประมาณเท่าไหร่นะ
10 กว่า 11 12ขึ้นอยู่กับ
6 7 8 9 11 ที่นั่งได้นะคะ
ค่ะ
ก็คือไปไหนได้แล้วก็สะดวกแล้วก็นั่งสบายด้วยประเด็นไม่ได้เบียดกันนะคะ
ค่ะ
ที่นั่งใครที่นั่งมันถือว่าได้สบายได้นั่งสบายอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็คันนี้อะไรยังไง
อ่ะกลับมา
คันนี้โอเคคันนี้เป็นตัวหน้าสั้นป่ะคะ
ถูกค่ะเป็นเครื่อง 3,000 แล้วค่ะ
คันนี้เป็นเบาะ4 แถวเบาะผ้า4แถวอันนี้เหมาะมากๆสำหรับที่จะเอาไปใช้รับส่งนักเรียน
อืม ค่ะ
รับส่งพนักงานตามโรงงานนะคะถือว่าเหมาะมากๆนะคะคันนี้ราคาเท่าไหร่คะลูก
ค่ะ คันนี้นะคะราคานะคะเหลือ 119,000 บาท และได้รถปี 2017 เลขไมล์หลัก 80,000
และเลขไมล์ไม่ถึงแสนนะ เลขไมล์แค่
ค่ะ
80,000 กว่านะคะ ปี 2017 ได้เบาะ 4แถวนะคะ
ค่ะ คือบอกเลยว่า
จุคนได้จุๆเลยคันเนี้ย
ใช่ แล้วรถตู้เนี่ยเป็นรถที่คุณแม่เนี่ยไม่ค่อยอยากทำราคาลงเท่าไหร่
หายากมาก
บอกเลยเพราะว่าเป็นรถที่หายากมาก แต่ว่าอยู่ที่เราเนี่ยประมาณ 30 กว่าคัน เพราะฉะนั้นเรียกได้เลยแต่ก่อนรถโอ้โฮ 60-70 คันโอ้ 80
แต่ก่อนนะเรามี 70-80 คันนะคะตอนนี้หาซื้อเข้ายังไม่ได้เลยนะคะ เพราะด้วยความหายากมาก
ค่ะ
ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ประมาณ 30-40 คันนะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นใครจะดูรถตู้มือสองอะไรยังไงนะคะ มาที่เพชรยนต์เนี่ยตอบโจทย์แน่นอน เรื่องการออกรถเราก็ง่ายนะหรือ
เราไปข้างหลังไหม เพราะตรงนั้นมันแดดนิดนึงนะคะ
ได้เลยได้เลยได้เลยอ่ะโอเคค่ะต้องขออนุญาตนะคะแต่หน้าสั้นเนี่ยก็อย่างที่แจ้งไปเนาะ
ตามกันมาค่ะตามมานะคะ เยอะค่ะ
เครื่อง 3,000 เรามีเยอะมาก แล้วก็ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 600,000 กว่าๆนะคะ
แบบ
อะไรยังไงเดี๋ยวโทรคุยกันเนาะ
คันเนี้ยขิง อันนี้เป็นหน้าสั้นเหมือนกัน
โอ๊ยไปยังไงดีเอ่ย
เมื่อกี้เป็นเบาะ 4แถวใช่ไหมคะแต่พอมาเป็นคันเนี้ยก็คือเป็นเบาะหนัง
ค่ะ ค่ะ เบาะหนังใหญ่ 3 แถว
โอ้ดูเบาะหนังดูแบบโอ้โหขิง
ค่ะ
นั่งสบายมาก เอา
อืม
คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ
ค่ะ
เป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็เป็นเบาะหนัง3แถว ซึ่งคุณแม่ชอบมากเลยเบาะหนังสไตล์เนี้ย
ค่ะ อืม
คือนั่งสบายแล้วเขาก็ออกแบบได้สีเข้ากับทั้งหลังคา มีจอให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวที่วางแก้วอย่างเงี้ยค่ะ รถน่าจะเพิ่งเข้ายังไม่มีให้ตรงสวมตรงนี้
อืม
เดี๋ยวไอเนี้ยไม่ยาก
ค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ทำให้นะคะ
อ่า
แล้วก็
คุณแม่ถ่ายรูปเตรียมทำแล้วนะ ขออนุญาตแจ้งราคาเลขไมล์แล้วก็ปีนิดนึงนะคะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 769,000 บาทนะคะ ได้รถปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 130,000 กว่าค่ะ
โอ้ถือว่าไม่เยอะนะคะ แล้วก็ราคาก็ฟังได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีจออะไรให้เรียบร้อยนะคะคง
ค่ะ
อะไรพวกลำโพงพวกนี้มีติดให้หมด่
ใช
ม่านอะไรเงี้ยเราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย
ค่ะ
นะคะ ก็ถือว่าถ้าจะเอาไปทำกินจริงๆก็ คันนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ
ใช้ได้เลย ถูกต้อง
ค่ะ มีอะไรที่มันดูตกแต่งไม่เหมือนกันบ้างหรือเพราะว่ามันมีเยอะแล้วคือ
เนี่ยค่ะ
อยากจะแนะนำแค่ว่าถ้าสนใจจริงๆก็ลองเข้ามาดูนะคะ ลองเข้ามาดูมาลองขับนะคะ
ก็จะมีคันนี้นะคะ ถ้าคุณแม่อยากดูอะไรที่แตกต่างนะคะ คันนี้เป็นเบาะผ้าเนาะ
เหมือนกับอันหน้าไหมคะ
เบาะผ้าเลย คันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้า 4แถวนะคะ
เบาะผ้าสี่แถว เป็นเบาะผ้าสี่แถวราคา
ก็ใครอยากได้3แถวหรือ4แถวยังไงก็แจ้งเรานะคะ คือ3แถวก็จะได้เรื่อง โอเค เก็บสัมภาระข้างหลังได้เยอะขึ้นมาหน่อย ส่วน4แถวก็จะได้เรื่องการจุคนเนาะ
ค่ะ
ก็ลองให้โจทย์เรามาดูก็ได้ค่ะว่าเอาไปใช้งานประเภทไหน
คือ ใช่ค่ะคือ
นะคะ
เดี๋ยวเรามายืนตรงนี้คอยจะปิดเราจะปิดคลิปกันละ
เราใกล้แล้วเหรอ
เธอ
คันนี้ไงที่พูดถึงอะ
อ๋อคันนี้ที่เป็นตัว อันนี้เขาจองไปยัง
619,000 บาทเนี่ย ยังไม่จองนะคะสำหรับรถปี
อะไรยังไงคะเราเป็นตัว
2018 คันนี้นะคะ เลขไมล์
อ๋อ
136,000 นะคะ
ไปขอดูหน่อยได้ไหมคะ
3.0 GL นะคะ ปี 2018 อะ แจ้งทีนะ อึ๊บ
โอเค คันนี้เป็นเบาะ3แถวอุ้ยจริงอ่ะ
ค่ะอ๋ออันนี้มีคนมาขอดูไปก่อนอ่ะ
ภายในเนี่ย
ปึ๊บ
ภายในเนี่ยแทบจะได้เหมือนกับรถตู้เลย
เบาะหนังนะอันเนี้ย
นะคะได้เบาะหนัง3แถวนะคะ
ค่ะ
ได้11ที่นั่งเหมือนกันนะคะ11 ที่นั่งเหมือนกันแล้วก็ความ
อืม
ดีของเขาคืออะไรหรือเปล่าคะคันนี้คือเขาได้หลังคาเตี้ยเพราะฉะนั้นสามารถจะขึ้นห้างได้
ค่ะ อืม
นะคะความต่างเขาคือเราสามารถที่จะเอาขึ้นแบบ
ค่ะ
ไปจอดบนห้างได้นะคะหลังคาไม่ติดเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับครอบครัวเหมือนกันแต่คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ
ค่ะ อืม
เป็นเกียร์ธรรมดาได้ความคล่องตัวสูงนะคะ
ค่ะ
มีม่านมีอะไรให้เสร็จสรรพหมดแล้วนะคะก็ถือว่า
ค่ะ
เหมาะกับ คนที่ รับแล้วก็สามารถที่จะขึ้นห้างได้
อืม
แล้วก็ราคาก็เบากว่าเยอะราคา 619,000 ใช่ไหมคะ
ต้อง ค่ะ
ปีอะไรนะคะ
619,000 ปี 2018 แต่ย้ำอีกทีนะคะ อันนี้เป็นตัว Hiace นะ
เป็นตัว
ที่เราพามาดูทั้งหมดเนี่ยจะมี
หลังคาเตี้ย
Commuter เนาะ ก็ใครอยากได้แบบไหนก็แจ้งเราก็ได้ค่ะเรามีหมดเลยทั้ง Commuter ทั้ง
ใช่ค่ะแล้วก็นะคะบอกก่อนนะคะว่าใครสนใจรถตู้อยากให้เพชรยนต์เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งเพราะว่ามีเยอะจริงๆนะคะรถตู้นี่ถือว่า
Hiace นะคะ ค่ะ
โอ้เป็นติดอันดับรถที่มีเยอะต้นๆของบริษัทเราเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะในสต็อกเรานะคะก็คือ
มีออกทุกเดือนค่ะนะ
ใช่แล้วก็
รถตู้นะคะ
เรื่องการขอสินเชื่อไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องการขอสินเชื่อแล้วได้ยอดขอสินเชื่อที่
ดีที่สุดของจากทุกธนาคารนะคะ
ได้เยอะที่สุดแน่นอนนะคะยอดจัดได้เยอะนะคะดอกเบี้ยเนี่ยก็ได้ต่ำแน่นอนนะคะด้วยความที่เราเป็น top grade หรือว่าเป็นบริษัทที่ทางธนาคารเขาให้การเชื่อมั่นนะคะเขาถึงทุกอย่างให้เราเป็นดีที่สุดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะซื้อรถตู้นะคะลองมาคุยเงื่อนไขกับเรานะคะว่าอาชีพนี้นะคะอยากผ่อนเท่านี้
ค่ะ
สามารถทำได้ไหมก็โทรเข้ามาปรึกษากันได้
ถูกต้องก็ดูได้จากสต็อกรถนะคะถ้าคือเราช่วยเหลือลูกค้าไม่ได้จริงขายไม่ดีจริงเราก็คงไม่มีจอดรอตรงนี้
ไม่กล้าสต็อกเยอะขนาดนี้นะคะ
ถูกต้องเพราะว่ารถตู้ก็อย่างที่รู้กันเป็นรถราคาสูงเนาะต้องมีประสบการณ์พอสมควรเนาะถึงจะพาออกรถตู้ได้แต่ที่เราเนี่ยบอกเลยนะคะว่ามี
ใช่ค่ะ
ผู้ช่วยฝ่ายขายนะคะคอยให้คำปรึกษาแล้วก็พาหาเงื่อนไขที่ดีที่สุดของลูกค้าแต่ละท่านแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการซื้อรถตู้คือคุณแม่เชื่อได้เลยค่ะว่าบางทีก็จะอยู่ไกลหน่อยอาจจะอยู่ภูเก็ตนะเชียงใหม่เชียงรายหรืออะไรที่เป็นเมืองท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่สะดวกมาดูรถเองนะคะก็มีไปจัดไฟแนนซ์ให้ได้ถึงที่นะคะ
อืม ค่ะ
อยากได้คันไหนเป็นพิเศษก็ให้รีวิวให้ดูเป็นคันๆไปก็ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวมีรถสไลด์ส่งให้ถึงบ้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการซื้อรถนะคะแม้ว่าเราจะอยู่ไกลเพชรยนต์อยู่กรุงเทพก็ซื้อเป็นเรื่องง่ายนะคะไม่ยากอีกต่อไปถ้าแค่โทรศัพท์มาปรึกษาเรานะคะก็วันนี้เราสองคนแม่ลูกก็
ค่ะ ค่ะ
อาจจะไม่ได้ครบถ้วนทุกคันในการอัปเดตสต็อกนะคะแต่ว่าก็บอกให้รู้ว่าตอนนี้เรามีมันเหลืออยู่มาแค่30กว่าคัน
ถูกต้อง อืม เอาอย่างนี้ดีกว่าที่เราเดินเดินไปเกือบ 20 คันนะคะสนใจคันไหนเป็นพิเศษนะคะคอมเมนต์ลงมาเดี๋ยวเราให้ผู้เชี่ยวชาญอะ
ใช่
พารีวิวเจาะลึกแบบละเอียดดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่ก็ให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะคะ
เป็นอัปเดตสต็อกกันไปเนาะ
วันนี้เราสองคนก็ฝากกดไลค์กดติดตามเราสองคนด้วยนะคะก็แม่ลูกก็จะมา เจอกันทุกๆวันอาทิตย์ประมาณทุ่มทุ่มครึ่งนะคะ
อาทิตย์
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe อะไรกดกระดิ่งอะไรก็ว่ากันไปนะคะ วันนี้เราสองคนแม่ลูกก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ